2ทุกคน ขออภัยที่เราตัดตอนนั้นนะ เพราะมันแบบมันเล่นได้แค่แป๊บเดียว โอ้โห ตอนนี้เราแพ้ ขออภัยโดยความที่ไม่เก่งนะทุกคน เพราะเรามันเล่นไม่เก่งอยู่แล้ว ไป อ่ะหนึ่งนะทุกคน แฮม คือกล่องพวกนี้มันก็จะเปิดลุ้นแบบของสุ่มเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็จะเป็นอาหารมา ของสุ่มวัดสร้างห้อง14 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่พอสุ่มได้ เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปลองสุ่มดูว่าเราได้อะไร ได้ของกาก ซ้ำ เราได้อยู่แล้ว ของก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกนะ มาตานี้เราขอปรับปุ่มนะ ถ้า คลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไป ก็จะฟึบขึ้นมาใช่ไหม เราว่าเราย้ายปุ่มเดี๋ยว ไม่มีเพื่อนจะชวนเล่นหรอกว่า มันไม่ค่อยชวนเล่นหรอกบางคนเป็น เดี๋ยวเราขอปรับปุ่มก่อน เราจะเล่นได้นะแบบเนี้ย เพราะเราไม่เคยเล่นปรับปุ่มแบบนี้เลย นะ อันนี้จะเป็น EP 2นะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะ เราจะไปดูทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะ ใครติดตามเราอยู่อ่ะ ฝากกดใจด้วยนะ ปุ่มก็จะประมาณนี้นะ แบบ จึ๊บ อู้เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ไหนวะศัตรูอยู่ไหนวะ เชดครบว่ะไปละ <laughs> ศัตรูอยู่ไหนศัตรู เดี๋ยวปรับปุ่มอย่างนี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้ว แต่ว่ามันก็พอยิงดูนะ เออมันยาวกันทุกคนเดี๋ยวมาดูนะ จึ๊บ อ๋ออะไรมัววัดล็อกวัดล็อก ปืนลั่นปืนลั่น เดี๋ยวขอตัดนะทุกคนไปละแป๊บนึง